สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะพามาดูของรักนะครับ หรืออุปกรณ์พิเศษหรือ Unique Item หรืออะไรก็ตามที่จะเรียกกันนะครับ ของ Hina Summer นะครับ ในส่วนของอันนี้ก็จะ tier ที่หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มค่าพลังโจมตีขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย แล้วก็ tier สองนะครับ จะ ทำให้ความสามารถของ skill พื้นฐานเนี่ย แรงขึ้นนะครับ เดิมนะครับ ถ้า เปอร์เซ็นต์สูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแรงนะ ตัวตัวตัวที่เมาส์ผมวนชี้อยู่เนี่ยนะครับ ของเดิมที่เลเวลสิบจะเป็น สองร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่พออัพ ของรักเป็น tier สองแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มสูงสุดกลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงมากๆนะครับ เพราะงั้น ถ้าใคร มีตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าควรจะทำขึ้นมา โดยที่เงื่อนไขนะครับ มาดูกัน การปลดล็อก อะไรบ้าง แน่นอนนะครับ ค่าความระดับสายใยเนี่ยต้อง ยี่สิบห้า แน่นอนนะ แล้วก็ ของที่ใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ขึ้นตามภาพนี้เลย จะอัพขึ้น tier สองได้ ก็จะทำให้ฮินะแรงขึ้นดีนะครับ นะก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาให้ดูว่าเออของมันน่าสนใจ อันนี้ผมเพิ่งจะเห็นด้วยว่ามีของรักแล้วนะครับ ผมผมไม่ค่อยเห็นอัปเดต เกมนี้ว่ามันไม่ค่อยมีบอกอะว่าตัวไหนมันมีของรัก อัปเดต patch เข้ามาอะไรเงี้ย ผมก็จะตามช้า ช้าหน่อยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ